เมื่อกี้อยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ
ขายังโอเคอยู่นะ
กลับมาแล้วนะ ลงหน้าผาแล้วตอนนี้ <laughs> อาจารย์แหลมมาเดิน อาจารย์แหลม อาจารย์หนุ่ย
บอกตรงๆเลยเที่ยวนี้หนักมากเลย บอกตรงๆเลยเที่ยวนี้หนักสุดๆที่เดินเขามา
หน้าผาก็ไปมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังไต่ภูเขาไปเลียบทางภูเขาไปนะครับ เป็นสันเขานะครับ ตอนนี้เราเดินตามสันเขา ไม่กล้าลงทางตรงเท่าไหร่
<laughs> เพราะว่าอย่างมันสั้นโพด
บอกตรงๆเลยงานนี้หิน
หนุ่ยขาอ่อนเลย
ผมบอกเลยงานนี้หินนะครับ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงอย่ามานะครับ งานนี้หินมาก
ให้ดูความสูงนะคะ
รองเท้ามีส่วนนะครับในการเดินทาง รองเท้า safety ต้องรองเท้าสไตล์ adventure
<laughs> โฆษณารองเท้าน้ำไปน้ำแมนบอนี่
รองเท้าสปอร์ตไม่สามารถเข้ามาได้นะครับผมบอกตรงเลยลื่นหัวแตกแค่
มันลื่นแล้วสไลด์เลย สไลด์ไปเลย นี่คือความสูงนะคะ
เป็นสูงนะครับข้างล่างเราก็ไม่รู้นะครับ
ว่ามันจะลึก หนาแค่ไหน
คิดดูเองแล้วกัน ผมบอกตรงๆเลยว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่โหดที่สุดที่ป๋าแหลมพามา ถ้าผมรู้ก่อนผมจะไม่มา
<laughs> สูงสุดในยอดเขาเลยอ่ะ
ถ้าผมรู้ก่อนผมจะไม่มาคลิปนี้
<laughs>
แต่บอกตรงๆลงทุนน้อยไม่ลงทุนอะไรครับแต่ล้านวิวครับตอนนี้ แต่โหดมาก ไม่ยังพูดแล้วครับค่อยๆลงมาตรงนี้ ไหนต้องเจอพายุฝนด้วยนะครับ ไหนต้องเจอทางที่ เป็นทั้งน้ำทั้งโคลนทั้งหิน ลื่นด้วย ทีมงานของเราก็ไม่หวั่นครับนำโดยป๋าแหลม น้าแหลมนะครับน้าแหลม
ป๋าแหลมคนที่ไหนนะ อุบลแม่นบ่ อุบลแม่นบ่
ชัยภูมิ
อ๋อชัยภูมิเหรอ
คนทุกที่
อ๋อเป็นคนทุกที่
ตอนนี้เป็นคนอังกฤษไปแล้ว
<laughs> พอมาอยู่อังกฤษนาน
เพราะมาอยู่อังกฤษ โดนไปหลายครั้ง จำไม่ได้ อยู่ที่ไหนก็เป็นคน โดนไปหลายครั้ง
แน่นอน
เราจะพยายามเดินตามทางที่เขาเดินนะครับเราจะไม่แตกแถวที่เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
ดูต้นไม้ต้นนี้น่าจะอยู่ที่
รู้สึกว่า ที่แก่ที่ชื่ออะไรครับเล็บผมยาก
อายุแบบสุดยอดเลยค่ะ
กลิ่นอย่างนี้คือกลิ่นหญ้าเน่านะครับ
ถ้าธรรมชาติให้มา
มีเราเดินกันอยู่3 คนนะครับไม่เห็นฝรั่งทั้งตัวเลย
<laughs> ฝรั่งเขาไม่มาเขาเหนื่อยเขานอนอยู่บ้าน
สงสัยจะเป็นต้นแอปเปิลนะครับเนี่ย ก็มีลูกแอปเปิลตกอยู่ลูกสองลูก
ไหน
เห็นไหม ระวังมือนะเลย
ครับผม
ไอ้พวกอุ่มนะบอกไปก่อนนะ ไอ้ออกโตเลยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้พี่แหลมอุ้มนะ นี่ต้นอะไรครับท่านแหลม
โอ้โหดูต้นนี้ค่ะ
ต้นใหญ่มากเลย
มีสงสัยแบบว่าอายุนี่แบบ
แหลม ต้นอะไรครับแหลม
เยอะมากเลยนะดูแค่ต้นค่ะ
โต
นี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบต้นไม้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ เนาะถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเนาะนี่ตัดไปปลูกเถียงนาได้เลยแม่นบ่
ที่บ้าน เป็นตก
private เถียงนาน่ะนะ หูจักบ่คำว่าเถียงนาน่ะนะ
เราพบกับมนุษย์ร่วมโลกของเราอีกแล้วครับ
<laughs>
สัตว์ร่วมโลกครับนี่คือกวงแมงมด ในหุบเขาที่กันดารมาก เขาจะอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่ ร้อนหนาวชื้นครับ วัวไอ้โอ้โหมันเป็นวัวนะครับอันนี้วัวพันธุ์อะไรพี่แหลม ย่านคนวัน โอ้เรามาเจอบักเล็บแมวแล้วครับตอนนี้ครับ อยากรู้ว่าต้นอะไรครับนี่บักเล็บแมวแล้วเอ้ย บักคอเล่น
ไหน
นี่
ใช่เหรอ มันแมนอยู่อ่ะ
Blackcurrant ครับนี่คือ blackcurrant แบบฝาดๆนะครับ
เออแมนแมน อย่างเยอะเลย
เรา มาเจอต้น blackcurrant
มาแล่นมันก็ อยู่หนูอยู่หนู
you know blackcurrant นะครับเราเป็นอาหาร
บ้านเขาเอิ้นหยัง
แบล็คเบอร์รี่
ปักตะกบ <laughs> บ่แม่นเด้อเว้าเล่นซื่อๆค่ะ
ฝนตก
อ้าวฝนลงเม็ดแล้วนะครับ แต่เราก็ยังเดินกันนะ เพราะเราชอบเดิน
ไอ้ที่เสียกันฝนได้เอ๋เอาวะ
ไม่ครับไม่เป็นไรมันตกเบาๆเอง ยังไม่แรง
น้องสาวคนนี้รู้สึกว่า
นั่นเห็นไหมเขาทักทาย
สตรองมากเลยครับ
ว่าไงคะคุณวัว นั่นคุณวัวทักทายครับคุณวัวบอกจะไปไหนกัน เราจะกลับบ้านกันนะคะคุณวัว
เราผ่านลำธารเล็ก ไหลลงแม่น้ำเลสวิส คนที่รักธรรมชาติต้องมาอยู่แถวนี้นะครับ
หาผัวธรรมชาติด้วยได้ไหม มาหาเอาแบบว่าอยู่น้ำป่าน้ำเขา
หัวไอ้เรื่องนี้เลยนะ
เออ farmer farmer รวยอีแล้ว วาสนาบ่ปานนั่นนะ วาสนาคนทำงานอย่างเดียว นั่นคือความสำเร็จ
ไม่รู้เราจะหลบฝนตรงไหนครับเพราะว่าฝนแรงขึ้นทุกครั้งแล้ว เราหยุดพักหลบฝนก่อนนะครับ
อย่าตกแห้งเด้ อ
ใกล้ต้นกระเดาเนี่ย ต้นแหลม หลบฝนใส่ต้นนี้วะ
ย่างไปโลดย่างไปเรื่อยๆเลยหัน มันบ่ตกแห้งดอก เขาบอกแล้วว่าอย่าตกแห้ง
ตอนขึ้นโหดมากครับขาลงก็ยังตัว นี่คือ รู้สึกว่าจะเป็นขี้กระต่ายนะครับนี่ ขี้กระต่าย เราเดินผ่านรู้สึกว่ากระต่ายป่าจะเยอะมากนะครับนี่
หน้ายิงกระต่ายใช่ไหม
ขี้กระต่ายเนี่ย ป่าแหลมคิวหน้าไม่ต้องขึ้นเขานะเดินธรรมชาติตามสวน
<laughs> ได้ยินเสียงอะไรกันไหมคะ นี่คือเสียงฝนนะคะ ฝนลงเม็ดครับ วันนี้เราไปกลับจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกบอกว่า10 โล
10 โลวันนี้จะอยู่ประมาณนี้ เมื่อวาน8 โล 8 โลกว่าๆแม่นบ่8 กิโลกว่าๆแม่นบ่ มื้อนี้ก็จะอยู่ประมาณ10 กิโลกว่าๆนิดๆค่ะ
ก็เลยท้ายรูปนั่นนี่ แหลมท้ายรูปนะ งามอ่ะ เออนี่ไปจอด เออ ท้ายรูปนี่
นี่นะคะ จะไม่มีผู้คนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่3 คนที่มาด้วยกันเดินป่า มีพี่ชาย2 คนครับ
มีใครใช่บ้าง
พี่ชายคนนี้ที่เสื้อสีส้มเนี่ย คือคนที่แบบว่าชอบเดินเขามากเลย
นำพา เลยกันนั่งเลยว่ากับมัน
รู้จักทุกที่เลยนะครับ
ไปเลย ได้ได้
จะพาไปทุกที่เลย
เอาไป
จะขึ้นเขาลูกไหนไปได้หมด กลับยังไงไปยังไง ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เอ๊ะถ่ายรูปก่อนแล้ว